ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมดีใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
ฉันยังอยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูเงาเงาเหมือนกับโลกที่มีฟิลเตอร์สีเทาแม้อากาศจะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนฉันยังคงนั่งมองดูตรงที่เก่าฟังดูเหมือนละคร
มึงพูดตามกูละ
อ่ะ
หนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้ว
สองนิ้ว
สองนิ้ว
สามนิ้ว
สามนิ้ว
สี่นิ้ว
สี่นิ้ว
ห้านิ้ว
ห้านิ้ว
ได้เท่าไหร่
ห้านิ้วอ่ะ
ควายยิบอายเลยมึง
เหี้ย
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้ม
ดวงตะเวนส่องแสงแยงตาอายแต่เศร้าอายลดคิดฮอดเจ้า สู้เศร้าสู้แรงจักว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้เอามาต้มมาหมกมาสุป
อย่าบอกนะว่ามึงแทงบอลอ่ะ
เฮ้ยบ้า กูไม่ชอบแทงบอล กูอ่ะชอบโดนแทง
รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลใด ก็รักเพราะเธอคือเธอ ไม่ใช่เพราะว่าตัวเธอเหมือนใคร
Cause girls like you run round with guys like me 'Cause sundown when I come through I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me too. When I want when I come through I need a girl.
อยากพูดว่าคิดถึงขอเป็นเป็นมึงนึกมึงนึกคำว่ารักใช้คำว่าอุ้งกันแล้วกัน โอเคไหม เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ มาตกให้ฉัน
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็น
พี่ขอเป็นแฟนได้ไหมอะ
แววตาแบบนี้ชอบ
นะครับ
ยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
ได้ไหมครับนะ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 
เออ อันนี้เป็นเกมพูดตามมา
อ่า
อันนี้อะไร
นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง
โอ้ยเมื่อกี้พูดต่อ
เฮ้ยเธอเธอพูดอ่ะเธอก็ไม่พูดอ่ะ
ความเป็นลมโง่
เอ้ย
กูเกินเลย
ไม่มีฉันคงไม่มีเธอ ถ้าไม่ได้เจอกันในที่แห่งนี้ คงจะไม่มีความทรงจำที่แสนดี วันที่ฉันและเธอเป็น
รักก็คือรัก คำตอบเดียวข้างในหัวใจ ก็รักที่เธอเป็นเธอไม่สนว่าเธอจะเป็นอะไร